สวัสดีครับ มาลองกินมาม่าเผ็ดนะครับ ครั้งแรกนะ ว่ามันจะเผ็ดจริงไหมครับ มันจะกินได้ไหม ผมคนกินไม่เผ็ดนะครับ นี่ อยากลองว่ามันเผ็ดจริงไหม มาต้มกันเลยนะครับ ซื้อมานานแล้วครับยังไม่ได้ลอง รอน้ำเดือดสักพักครับ นี่ ที่จริงผมเป็นคนที่ไม่กินพริกนะครับไม่กินเผ็ดเผ็ดนิดเดียวก็น้ำมูกน้ำตาไหลแล้วนะครับ จะลองดูว่ามันเผ็ดจริงไหมนะฮะ ปกติมาม่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่มันยังกินได้ ลองดูตัวเนี้ย จะเผ็ดจริงไหมนะครับ มาม่าเกาหลี ชุดเปเปอร์ รอน้ำเดือดแป๊บ ครับ น้ำก็เดือดแล้วครับ เทน้ำใส่ น้ำร้อนๆ ต้มเสร็จแล้วรินนะ จะเผ็ดไหมครับ อ่ะ อืม มา มา อ่า เผ็ดจริงครับ อ่ะ ยอมแล้วครับ สู้ไม่ไหวได้สองคำเองครับนี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ